ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สีเลนะสุขติงยันติ ที่แปลว่า ศีลทำให้ไปสู่สุคติ สีเลนะโภคสัมปทา ที่แปลว่า ศีลทำให้ได้โภคทรัพย์ สีเลนะนิพพุติงยันติที่แปลว่า ศีลทำให้ไปพระนิพพาน สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะขอหยิบยกเรื่อง ผู้มีศีลจะพ้นจากพยันตรายทั้งปวง เพราะเทวดารักษา ครั้งพระบรมศาสดาผู้ตรัสความจริงแห่งโลก ประทับอยู่ณพระเชตวันวิหาร ในที่ประชุมพุทธบริษัททั้งหลาย มีอุบาสกผู้มีศีลคนหนึ่งจะข้ามแม่น้ำอิรวดีเพื่อมาฟังธรรมที่พระเชตวันวิหาร แต่คนเรือกลับพายออกมาเสีย เพื่อให้ทันเวลาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า อุบาสกผู้นั้นกลับระลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์จนเกิดปิติขึ้น แล้วตัดสินใจคิดเดินลุยน้ำไปอีกฝั่งของแม่น้ำปรากฏว่าฝ่าเท้าของเขากลับไม่เปียกเลย เขาสามารถเดินบนผิวน้ำได้เหมือนเดินบนพื้นดิน อุบาสกเดินข้ามแม่น้ำอิรวดีมาจนถึงอีกฝั่งได้สำเร็จ แล้วเข้าไปในพระเชตวันวิหาร เขาได้แสดงความเคารพต่อพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าทรงเห็นอุบาสกผู้มาทีหลังจึงตรัสขึ้นว่า อุบาสกท่านเดินทางมาเหนื่อยหรือไม่ อุบาสกจึงทูลเรื่องที่เกิดขึ้นกับตนถวายพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าตรัสขึ้นว่าไม่ได้มีเพียงแต่อุบาสกเท่านั้นที่กระทำเช่นนั้นแล้วสามารถข้ามแม่น้ำมาได้ ในอดีตกาลมานานมีคนทำเช่นเดียวกันกับอุบาสกตอนที่เรืออับปางกลางมหาสมุทร อุบาสกกล่าวขึ้นว่าขอพระองค์ตรัสเรื่องนี้เถิดพระเจ้าข้าเพื่อเป็นประโยชน์แก่ชนทั้งหลายพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเรื่องของชายสองคนที่สามารถข้ามมหาสมุทรได้อย่างปาฏิหาริย์เพราะอำนาจแห่งศีลและบุญกุศล ครั้งสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้ามีชายคนหนึ่งเป็นผู้ยึดมั่นในพระรัตนตรัยได้ลงเรือลำเดียวกับช่างตัดผมคนหนึ่งซึ่งภรรยาของเขาฝากฝังสามีไว้กับชายผู้นี้แต่ขณะที่เรือเดินทางมาได้เจ็ดวันปรากฏว่าทะเลเกิดปั่นป่วนทำให้เรืออับปางทั้งสองต่างเกาะแผ่นไม้ลอยมาติดเกาะแห่งหนึ่ง ด้วยความหิวทำให้ช่างตัดผมฆ่านกตัวหนึ่งแล้วกินเป็นอาหาร ชายผู้ยึดมั่นในพระรัตนตรัยกลับไม่ทำ ทั้งยังบอกว่าในช่วงเวลานี้ต้องระลึกถึงคุณแห่งพระรัตนตรัยให้เป็นที่พึ่งเท่านั้น ขณะที่ชายผู้นั้นกำลังระลึกถึงคุณแห่งพระรัตนตรัย พญานาคตนหนึ่งที่อาศัยอยู่บนเกาะนั้นได้ออกมาจากวิมานแล้วเนรมิตร่างเป็นเรือทองคำที่ประดับประดาด้วยอัญมณีเพชรนิลจินดาอย่างสวยงาม เทวดาพิทักษ์มหาสมุทรสัมผัสได้ถึงผู้ที่ระลึกถึงคุณแห่งพระรัตนตรัยจึงรับอาสาเป็นนายท้ายเรือทำหน้าที่คุมเรือทองคำนี้ไปส่งชายผู้ยึดมั่นในพระรัตนตรัยจนถึงฝั่ง เทวดาเชื้อเชิญชายผู้ยึดมั่นในพระรัตนตรัยให้ขึ้นเรือวิเศษลำนี้ พอช่างตัดผมกำลังจะขึ้นเรือ เทวดากลับห้ามไม่ให้เขาขึ้นเรือไปด้วย ชายผู้ยึดมั่นในพระรัตนตรัยได้ตอบเทวดาว่าทำไมถึงห้ามชายผู้นั้น เทวดาตอบว่าเรือลำนี้รับเฉพาะผู้ที่มีศีลเท่านั้น ช่างตัดผมละเมิดศีลจึงไม่สามารถขึ้นเรือวิเศษลำนี้ได้ ชายผู้ยึดมั่นในพระรัตนตรัยได้บอกเทวดาว่าเราขอแบ่งปันบุญกุศลจากการรักษาศีลให้แก่เขา ชายตัดผมได้เปล่งอนุโมทนา เทวดาจึงกล่าวว่าเราจักพาท่านทั้งสองไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เทวดาพิทักษ์มหาสมุทรอุ้มชายทั้งสองมาจนถึงฝั่งกรุงพาราณสี และบันดาลทรัพย์สินขึ้นมากมายภายในเรือนของชายทั้งสอง และเทวดาได้กล่าวขึ้นว่า ผู้ที่อยู่ใกล้สัตบุรุษหรือคนดีย่อมได้รับความสวัสดี เหมือนช่างตัดผมที่ปลอดภัยมาได้ เพราะท่านผู้ยึดมั่นในพระรัตนตรัย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอานิสงส์ของการรักษาศีลแก่ชาวปาตะลิคามในมหาปรินิพพานสูตรว่ามีห้าประการคือ หนึ่ง ย่อมได้โภคทรัพย์สมบัติมากมาย สอง กิตติศัพท์อันดีงามย่อมขจรกระจายไป สาม มีความองอาจเมื่อไปสู่ชุมชนใดๆ สี่ ไม่เป็นผู้หลงตาย คือไม่ตายอย่างไร้สติ ห้า เมื่อแตกกายทำลายขันธ์ย่อมมีสุคติเป็นที่ไป หนึ่ง ย่อมได้โภคทรัพย์สมบัติมากมาย หมายความว่า ศีลย่อมทำให้ผู้รักษาได้โดยโภคทรัพย์ประการหนึ่ง และใช้ได้อย่างเต็มที่อีกประการหนึ่ง ศีลทำให้เกิดโภคทรัพย์ได้อย่างไร เราจะสังเกตเห็นได้โดยทั่วไป จากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ล้วนต้องการบุคลากรที่มีคุณธรรมทั้งสิ้น ดังนั้นในการสมัครเข้าทำงาน หรือแต่งตั้งบุคลากร ประจำตำแหน่งต่างๆ ผู้มีศีลสมบูรณ์ ย่อมได้รับการพิจารณาก่อน เพราะเหตุแห่งศีลในตัวเขา ทำให้เป็นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือไว้วางใจ อันเนื่องมาจากความประพฤติ และการแสดงออกอันดีงาม จนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของผู้พบเห็นหรือผู้ร่วมงาน บิดามารดาที่มีโภคทรัพย์สมบัติ เมื่อถึงคราวที่จะมอบทรัพย์ให้แก่บุตรหลาน ย่อมต้องพิจารณาเลือกสรร ผู้ที่ประพฤติตัวดี มีศีลมีธรรม เพื่อความมั่นใจว่าผู้นั้นจะสามารถรักษาทรัพย์สมบัติที่มอบให้ได้ และสามารถใช้ทรัพย์นั้นเพื่อทำประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะถ้าบิดามารดาเป็นชาวพุทธ ย่อมปรารถนาให้บุตรหลานนำทรัพย์นั้นไปสร้างบุญกุศล เพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่ตนในโลกหน้า สอง กิตติศัพท์อันดีงามย่อมขจรกระจายไป หมายความว่าบุคคลรอบข้างย่อมเห็นความประพฤติอันดีงามของคนมีศีล คนมีศีลจึงเป็นที่รักที่พอใจของบุคคลรอบข้าง เขาเหล่านั้นกล่าวถึงย่อมกล่าวแต่สิ่งดี สิ่งงาม และความประทับใจที่ได้รับ ความดีนี้เองย่อมเป็นที่แพร่หลายออกไป ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า กลิ่นกฤษณาและกลิ่นจันทน์ยังหอมน้อยกว่ากลิ่นหอมของผู้มีศีล ซึ่งหอมฟุ้งขจรไกลถึงปวงเทพไทยเทวาและมนุษย์ทั้งหลาย สาม มีความองอาจเมื่อไปสู่ชุมชนใดๆ หมายความว่าผู้มีศีลย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ มีความภาคภูมิใจในความดีของตน มีใจเป็นปกติ ไม่ต้องหวาดระแวงว่าจะมีใครรู้กรรมชั่วของตน เพราะรักษาศีลมาเป็นอย่างดี คนมีศีล ใครๆก็ชอบ จะเข้าไปสู่ที่ชุมชนใดก็ตาม ย่อมมีความอาถรรพ์เข้าไป สี่ ไม่เป็นผู้หลงตาย หมายความว่า คนมีศีลย่อมมีสติสมบูรณ์ อันเนื่องมาจากการได้ฝึกสติอยู่เสมอๆ เพราะเมื่อจะกระทำสิ่งใดก็ต้องคอยระวังไม่ให้ผิดศีล ครั้นเมื่อถึงคราวที่หมดบุญหมดอายุขัย ก่อนที่จะลาโลกนี้ไป ย่อมมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ เพราะได้ฝึกมาอย่างดี ทั้งยังเห็นการกระทำอันดีงาม จากการรักษาศีลของตน อย่างปลื้มปิติใจ ห้า เมื่อแตกกายทำลายขันธ์ย่อมมีสุคติเป็นที่ไป หมายความว่าเมื่อถึงคราวที่ต้องลาจากโลกนี้ไป หลับตาลงครั้งใดก็จะเห็นคตินิมิต คือภาพที่เป็นเครื่องหมายของภพภูมิที่จะต้องไปเกิดใหม่ และกรรมที่ดีงามของตน ทำให้จิตผ่องใส ย่อมไปสู่โลกหน้าและภพภูมิอันเป็นสุข คือสุคติภูมิ ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ในศีลวิมังสชาดก ว่าศีลของคนที่บริสุทธิ์ดีแล้ว ย่อมนำความสุขในภพหน้ามาให้ได้ ขอขอบคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูล สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ